ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้โอนเงิน e-money กลุ่มบัตรคนจนนะฮะ เข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วมาดูกันคนได้กี่บาทนะฮะ หลายคนถามว่าเงิน e-money คืออะไรคนที่มีบัตรคนจนใบเก่านะครับ แล้วมีเงินอย่างเช่น เงินค้างในบัตร เงินค่าน้ำค่าไฟหรือว่าเงินสงเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีอยู่ในบัตรเก่าเนี่ยวันนี้นะครับหากคุณได้รับสิทธิ์ปัจจุบันในบัตรประชาชน แล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์เงิน e-money ตรงนี้นะฮะจะโอนเข้าบัญชีประมาณวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ลองเช็คดูนะว่ามีเงินเข้าไหมหากว่ามีเงินเข้านะฮะก็หมดแล้วได้งวดนี้งวดเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าวันนี้เงินไม่เข้าลุ้นพรุ่งนี้อีกทีเพราะว่าเขาจะโอนให้วันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเงินเหลือไหมสามารถโทรไป call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่เบอร์ 02-109-2345 ใครที่ได้รับเงินเข้าพร้อมเพย์แล้วนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยเนาะสตางค์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยได้กี่บาทมาแชร์กันแล้วก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับย้ำว่าจะต้องเป็นคนที่เคยได้รับสิทธิ์บัตรใบเก่าและได้รับสิทธิ์บัตรประชาชนปัจจุบันนะครับถึงจะอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นและต้องมีเงินเหลืออยู่ในบัตรเก่าเท่านั้นนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 082-517-1297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ